บรรยากาศตอนสองทุ่มครึ่งค่ะ น้องน่ารักมาก สองทุ่มครึ่งสามทุ่มชอบมาร้องทุกวันเลยค่ะ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็น สองทุ่มครึ่ง ปีนี้ไม่มีหน้าร้อนเลยค่ะ มีแต่ฝน ลม เย็น หนาว นี่เป็นบรรยากาศรอบบ้านค่ะ เป็นคนชอบดอกไม้ค่ะ ก็จะปลูกดอกไม้ประดับสวน อันนี้บรรยากาศรอบบ้านค่ะ ข้างนอกเย็นมาก หนาวมากค่ะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆบ้าน ที่นี่ธรรมชาติค่ะ ดูสินกเยอะ ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศ อันนี้เป็นต้น เอ่อ ลูกแพร ปีนี้ไม่เยอะค่ะ อากาศมันไม่ค่อยดี ปีนี้มีแต่ฝน ลูกแพรเลยไม่เยอะเท่าไหร่ มีบ้างแต่ไม่เยอะ นั่นเป็นต้นแอปเปิล แอปเปิลแดงค่ะ เยอะอยู่แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว อันนี้คือบรรยากาศตอนสองทุ่มครึ่ง หนาวค่ะ ปีนี้ไม่มีหน้าร้อนเลย นี่บรรยากาศรอบๆบ้าน ที่บ้านจะมีผลไม้เยอะอยู่ค่ะ แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว ลูกแพร ลูกพรุน นี่จะเป็นองุ่นค่ะ กำลังออกดอก กำลังออกเม็ดเนี่ย ลูกเล็กๆองุ่นเนี่ยค่ะ เยอะเลย นี่เยอะหมดเลย องุ่น อันนี้เป็นองุ่น รอบๆบ้าน เราก็จะปลูก ต้นไม้ประดับ ดอกไม้ประดับ บางทีก็ขึ้นเองบ้างค่ะ อันนี้ก็คือดอกไม้บริเวณบ้าน เป็นคนชอบดอกไม้ค่ะ ก็จะทำเป็นสวนดอกไม้ บริเวณบ้านก็จะร่มรื่น อากาศเขาก็จะเย็นตลอดเลยปีนี้ ปีนี้ฝนเยอะมาก มีแต่เย็น มีแต่หนาว นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ในข้างบ้าน ดอกไม้หอมหอมค่ะ อันนี้เขาขึ้นตามธรรมชาติหอมมากเลย ตกเย็นมากลิ่นอ่อนๆค่ะ ให้ดูบรรยากาศความร่มรื่น บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า